สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องทำน้ำแข็งนะครับมีไว้เองที่บ้านตอนนี้บอกเลยได้กินน้ำแข็งสะอาดสะอาดสบายใจนะครับนี่คือเครื่องทำน้ำแข็งยี่ห้อ Alectric นะครับตัวนี้ผมสั่งมาจาก Topvalue นะครับราคาพิเศษมากจากราคาเต็มเกือบ 8,000 7,900 กว่าบาทตัวนี้เหลือเพียง 3,990 บาทครับทุกคนจากภายนอกเขานะครับวัสดุที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับดูไฮโซมากฮารุฮารามากเลยนะครับตัวนี้มันจะทำงานคล้ายๆกับพวกตู้เย็นช่องฟรีซนะครับด้านหลังก็จะมีช่องระบายลมขนาดใหญ่นะครับเป็นระบายความร้อนออกนะครับตรงกลางด้านในตรงนี้จะมีคอมเพรสเซอร์นะครับเหมือนกับตู้เย็นให้เราคิดว่านี่คือตู้เย็นขนาดเล็กทำแต่น้ำแข็งไม่มีการแช่ของนะอะไรประมาณนี้และตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับเพียงแค่กดปุ่มเดียวมันก็สามารถทำน้ำแข็งให้เราได้แล้วนะครับมีเซ็นเซอร์ตรวจจับว่าน้ำแข็งเต็มแล้วน้ำน้อยเกินไปมีระบบการทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัตินะครับพลังการผลิตของเขานะครับตัวนี้ทำน้ำแข็งได้วันละ12 กิโลใช้เวลาเพียงแค่ 8-9 นาทีเราก็จะได้น้ำแข็งออกมากินแล้วนะครับนี่เรามาดูภายในกันดีกว่าภายในเขาเนี่ยคล้ายๆตู้เย็นเนี่ยบอกไปเหมือนตู้เย็นมีตะกร้าเก็บน้ำแข็งนะครับตะกร้าตัวนี้นะครับประมาณ7ขีด 0.7 กิโลกรัมนะครับมีที่ตักน้ำแข็งติดมาให้ด้วยนะครับนี่ด้านในจะเป็นแบบนี้ผมเอียงมากไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำยาเขาเนี่ยมันเหมือนกับคอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นเลยเขาห้ามเอียงห้ามอะไรนะครับหรือถ้าใครที่สั่งไปแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ตั้งเอาไว้ก่อน24 ชั่วโมงแล้วค่อยเปิดการใช้งานนะครับตัวนี้ผมก็ตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วสักระยะหนึ่งแล้วล่ะตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วด้านใต้นะครับด้านใต้เนี่ยไม่น่าจะเห็นด้านใต้ข้างในนี้นะครับเขาจะมีขีดบอกมาว่าเป็น max นะครับเขาแนะนำว่าอย่าเติมถึง max นะครับไม่งั้นน้ำมันจะล้นออกมานะครับแล้วตรงตูดมองไม่เห็นหรอกตรงตูดเนี่ยมีที่ปล่อยน้ำระบายน้ำล้างน้ำล้างอะไรพวกนี้ง่ายสะดวกต่อการใช้งานมากผมไม่เคยใช้หรอกแต่ผมจะลองใช้ดูวันนี้แหละนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กนะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บมันก็จะติดทันทีเลยนะครับนี่ครับมันก็จะมีไฟกระพริบกระพริบอย่างนี้คือพร้อมใช้งานเราแค่เติมน้ำลงไปน้ำวันนี้ที่ผมใช้น้ำดื่มน้ำที่บ้านมีเครื่องกรองอยู่แล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่ไปอย่าให้เกินขีดนะครับแต่ก่อนที่ใส่นะครับอย่าลืมปิดตูดด้านล่างนะครับไม่งั้นน้ำไหลเจิงนะครับการใช้งานครั้งแรกนะครับพวกนี้ถ้าเราซื้อไปล้างก่อนนะครับล้างให้ดีนะครับเช็ดผ้าเช็ดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอ้โหนี่1 ขวดพอดีเลยอันนี้ขวดลิตรครึ่งใช่ป่ะขวดลิตรครึ่งป่ะอันนี้ขวดลิตรครึ่งนะครับ1 ขวดพอดีเลยนะครับไม่ถึงแม็กแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับมาเสร็จแล้วผมใส่ตะกร้าลงไปผมเอานี้ออกนะครับ นี่เรียบร้อยนะฮะปิดฝาครับ เสร็จแล้วแค่กดปุ่มนี้ครับปุ่มเดียว นี่ ได้ยินเสียงไหมครับเริ่มทำงานแล้วนะครับระบบเขาจะดูดน้ำขึ้นไปทำความเย็นให้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วเสร็จแล้วมันก็จะดันลงมา เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่ามันจะมีน้ำแข็งให้เราได้กินหรือเปล่านะครับเขาบอกว่า 8-9 นาทีสามารถทำน้ำแข็งได้แล้วเดี๋ยวผมทิ้งไปให้เลย10 นาที10 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะมีน้ำแข็งให้เราหรือเปล่านี่นะครับเราก็ทิ้งกันไว้10 นาทีแล้วนะครับไม่ถึง10 นาทีดีด้วยประมาณ9 นาทีมันเริ่มมีเสียงเมื่อกี้กดถ่ายไม่ทันมันมีเสียงกรอกแกรกกรอกแกรกออกมาแล้วมาเราเปิดดูกันดีกว่า soft ก่อนดิ soft เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันมีหรือเปล่านะครับปั๊บ โอ้นี่น้ำแข็งเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่ เฮ้ย มีนะครับ มีน้ำแข็งนะครับมีอันนี้คือ8 นาทีเดี๋ยวกี่ก้อน1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ้ย9 ก้อน เดี๋ยวผมจะลองเทสว่ามันเย็นจริงหรือเปล่า นี่คือวิธีการทำน้ำแข็งของเขานะครับตัวทำความเย็นมันจะอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะดันลงมาข้างในนะครับอย่างนี้สบายเลยครับไม่ต้องออกไปร้านค้าไม่ต้องอะไรอยู่บ้านมีน้ำแข็งสะอาดสะอาดกินใช้น้ำสะอาดใช้เครื่องที่มันสะอาดสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องน้ำแข็งสกปรกนะครับถือว่าดีมากตัวนี้ผมซื้อมาจาก Topvalue นะครับเดี๋ยวใครที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้มีลดราคาเยอะแยะมากแล้วของเขาเยอะมากจริงๆสินค้าภายในบ้านเนี่ยครบทุกอย่างมีครบลองเข้าไปเลือกซื้อดูได้นะครับราคาพิเศษด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยบ๊ายบายไปแล้ว